ยินดีต้อนรับสู่ Arena of Valor อืมในจักรวาลคู่ขนานแล้วมั้ง ครั้งนี้เป็นแมตช์หยุดโลกนะครับ ระหว่าง support มีปมนะครับ
Into their swords.
อลิส หน่องเตี้ยของเรานั่นเองนะฮะ มาพร้อมกับหน่องเป็นก้อยของพี่ไม่ได้แล้ว อาย่าครับผม บอกเลยนะครับว่าศึกนี้ โอ้โห เวท เวทมนต์มันใช้ไม่ได้แล้วสำหรับอลิสครับเราก็เลย <laughs> หยิบหยิบคาถามาใช้ใช้แทนซะเลย อืมหยิบคาถามาใช้แทนฟาดมันซะเพราะว่ามันเก่าเกินไปแล้วโอ้ <laughs> มันเก่าเกินไป มันเก่าเกินไปเล่นก่อนแล้ว เล่นก่อนแล้ว ฟาด ฟาดอย่างเดียวครับผม เออ ฟาดได้ฟาด ฟาดได้ฟาด โอ้ยโดนจับ <laughs> เดี๋ยวจับแล้วจ้วงอันนี้ที่มาของคำว่าจับจ้วง โอ้โห ฟาด ฟาดบ้าง ฟาดบ้าง รัว รัว โอ้โห สูสีครับ สูสีครับคู่นี้บอกเลยว่าอาญานี่ build damage มาเต็มครับผม เอาละครับผมมารอบที่สองครั้งนี้ต้องแบบล้างตากันนะสำหรับอลิสของเราฟาดฟาดไปก่อนแล้ว ฟาดไปก่อนแล้ว แล้ว <laughs> โดนโดนเคาน์เตอร์มา เดี๋ยวบล็อกก่อน บล็อกได้ บล็อก บล็อกรัวๆบล็อกรัวๆโอ้โหล้มไปอะล้มไปแล้ว parrying ดีกว่าครับจังหวะนี้ <laughs> parrying ก็ไม่ได้ มันมัน โอ พี ซะเหลือเกินอาญาที่มันออกโอ้มัน build damage เต็มเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้โห ulti มาเต็ม อันนี้คือของ damage ครบชุดที่อาญาออกแทบไม่เหลือเลือดให้อลิสได้หายใจเลยฟาดก่อนแล้วจังหวะนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> กด combo ตัวนี้ไม่เป็นแล้วดิประเด็นนั่น เรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะฮะรู้สึกว่าอาญาจะ โอ พี เกินไปนะฮะครั้งนี้เราก็เลยเอาอลิสมาสู้กับพ่อหนุ่มเลือดร้อนนะฮะเป็นดาวของ TikTok เลยก็ว่าได้ Florentino นะครับผม บอกเลยว่าคนนี้รำอย่างช่ำครับรำอย่างเดี๋ยวเรานี่หวดก่อนหวดก่อนโอ้โหโมตะดิโมเขาไว้ตะดิ <laughs> โมเขาไว้ตะดินี่แน่หน่องเตี้ยต้องสู้หน่องเตี้ยต้องสู้โดนลำแล้วปาดอกไปแล้ว <laughs> จ้วงรัวรำอย่างผิวรำอย่าง <laughs> ให้ได้พักหายใจหายคอกันก่อนเลยครับ โอ้โหเตะซ้ำโอ้โหเอาแล้วน้องอลิสมาครับผมจ้วงจ้วง <laughs> จ้วงไม่โดนใครเลยขอโทษด้วยตัวนี้ผม combo ไม่เป็นโอ้โหโดนโอ้โหรำอย่างช่ำโดนลำ <laughs> โอ้โหถึงเราจะ combo หน่องอลิสไม่เป็นแต่โอ้โหปาดอกมาปาดอกมาก่อนเลยเอาดิเอาสิบล็อกมาบล็อกกลับไม่โกงโอ้ parrying พลาดโดนฟาดหลังจ้วงลงไปแล้วไม่โดนครับจังหวะนี้หลบหลบได้อย่างผิวหลบได้อย่างช่ำแล้วโอ้โหหลบต่อหลบเจอหลบหลบเจอหลบแล้วกด ulti รำอย่างผิวครับโชว์ระบำชาวเกาะรำแบบเนาะสงอใจฮะสายน้ำหลั่งไหลเออเฮ้ยกระท้อหาดทรายดังคลื่นคลื่นมาแล้วครับผมกดเดี๋ยวเพิ่งให้ผมลุก ให้หน่องอลิสได้ลุกก่อนนะ หน่องอลิสที่ออกดาบคีมายังไม่ทันได้โอ้โหลำอย่างผิวลำอย่างช่ำขอเวลาขอเวลาสักหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอะเอะอย่าอย่าพี่อย่าโยกดิพี่อย่าโยกพี่อย่าโยกพี่อย่าพี่อย่าโยกพี่อย่าหนีทุบซะทุบซะทุบซะโยกนี่นะเฮ้ยอย่าทำทรงผิวอย่าทำทรงผิวนี่เดี๋ยวเจออลิส ทำให้ปิวซะเลยนี่ครึ่งหลอดฮะครึ่งหลอดจังหวะนี้ฮิวเลือดมานิดอ่ะนะอย่าทำผิวอย่าทำผิว <laughs> อย่าเล่นล่างเอาเล่นบนเฉย อืม ผมว่ามันไม่ค่อยจะสูสีสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับเอาหน่องเตี้ยนะ support มาสู้กับ Florentino ฮะครั้งนี้ก็เลยเป็นอืมมาผิดเรื่องป่ะพี่ <laughs> ฮิบริเคียวยะนะครับเอาละครับผมครั้งนี้เป็นศึกระหว่างลูกผู้ชายนะครับผม Florentino ปะทะฮิบิริเคียวยะมาพร้อมกับอืมฮิเบิร์ตละมั้ง <laughs> โอเคครับเป็นศึกระหว่างชายชาตรีนะครับผมบอกเลยว่าศึกนี้เท่แน่นอน เท่แน่นอนโอ้โอ้ โดนไปก่อนแล้วลำอย่างช่ำลำโชว์โชว์อย่างช่ำ <laughs> เขาจ้วงบนเล่นล่างเล่นล่างจ้วงบนเล่นล่างจ้วงบนเราเอาลงขึ้นล่างล่างต่อครับตัวนี้ผมเล่นเป็นคอมโบมาดิเป็นไงล่ะท่าอย่าง <laughs> ชายชาตรีหรือเปล่าวะดูแล้วดูแล้วมันจะเป็นชายชายเกเรนะครับผมเป็นศึกระหว่างคนเกเรเจอกับคนเกเรแล้วเราจะโดนเทเป็นอย่าเล่นล่างนี่อย่าเล่นละโอ้ขอโทษครับ <laughs> ไม่เล่นล่างแต่ซัดเราตก มาเขาชนะไปต่ออ่ะเหลืออุ้ยชายชะชายไหมล่ะ <laughs> ชายไหมล่ะดูท่าท่านฮิอย่างชายเลยครับผมโอ้ยโอ้อย่างเท่โอ้ยหนีเอาแล้วนะเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะฮุจุคอมโบช้าไปโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะไม่เป็นไรสวนสวนนะครับโอ้ บล็อก parry parry อย่างเดียวแล้วสวนสวนต่อแล้ว parry ต่อแล้วลุยครับแบบลุยลุยแล้วซัดกด ulti ไปจังหวะนี้กด ulti ไม่ กด ulti ไว้ติดโดนโดนบล็อกเข้าไปอย่างหิวแล้วอย่าพึ่งช้ำอย่าพึ่ง <laughs> โอ้โห เราต้องมาล้างตากันนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เขาทำทรงช่ำเหลือเกินนะฮะท่านฮิบริเคียวยะของเราก็เลยจะต้องมา แก้แค้นกันสักรอบหนึ่งฮะเอาเลยครับผม ของจริงมันต่อจาก <laughs> เริ่มเริ่มมาก็ซัดผิดฝั่งแล้วเริ่มมาก็ซัดผิดฝั่งแล้วขอโทษครับพี่บล็อกได้อยู่บล็อกได้อยู่เล่นบนเล่นล่างเล่นล่างเล่นบน parry ไป parry ทุกนัดแล้วซัดซัดซัดไม่ยั้งโอ้เอาดิเอาดิตัวนี้อย่างผิวครับผมอย่างผิวโดนไปแล้ว <laughs> เฮ้ยชุบ parry ต่อเลย parry ต่อเอาเลยครับผมจังหวะนี้ปะทะกันเข้าไปแล้วแล้วฟาดโดนเตะ <laughs> เขารู้ทันเรา parry ต่อ parry อีกทีแล้ว parry parry ไม่ ไม่หยุดที่จะ parrying ไม่หยุดที่จะ parrying โอ้บอกเลยว่ามันระดับ hard นะครับบอทตัวนี้ระดับ hard ระดับ very hard ครับผมเอ้ยแต่เราซัดล่วงไปก่อนแล้ว เอาละครับผมรอบที่สองบล็อกไปก่อนหนึ่งทีซัดหน้าซัดซัดหน้าซัดหลังลุยต่อไม่ยั้งโอ้ลุยไม่ยั้งจริงๆไม่ยั้งไม่หยุดไม่ให้พักหายใจไม่ให้พักหายใจบล็อกเข้าไปแล้วซัดต่อซัดต่อขอโทษขอโทษอย่าเล่นล่าง อย่าเล่นล่างกดบังไคไปสักหนึ่งทีครับจังหวะนี้ฮิบาริโดนฟาดแล้วแล้วลำต่อโอ้ยจะมาจะมาจะมาอะไรดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูพาไปดูพลังชายชาตรีเขาตีกัน เขาตีกันอย่างนี้ครับใช้ชายจะอุ้ยโดนลำอย่างช่ำแล้วต่อ combo ยังต่อ combo ไม่สำเร็จนะน้องเอ้ยนี่แน่ เอาแล้วครับจังหวะนี้เรา มีโอกาสอีกสองตาเลยมีโอกาสอีกสองตาเราจะต้องโชว์ combo ช่ำๆของฮิฮิฮิเคียวฮิเคียวฮิฮิบาริบ้างแล้วเตะไปก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้เป็นไงล่ะท่าของชายชาตรี โอ้ ชายชาตรีเล่นหลังเราเข้าให้แล้วต่อ combo ไหมอย่าโดน ulti ก็พอนะครับโอ้โห ชายชาเฮ้ยชุบชุบชุบโยกหลอกโยกหลอกเฉยๆเฮ้ยชุบโยกหลอกโยกหลอกเป็นทีแล้วชายชาตรีเขาเล่นกันอย่างนี้นี่มาเป็นซูโม่เออสัตว์ไม่ยั้งสัตว์ไม่ยั้งกระโดดเป็นจิงโจ้ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่โอกาสมีเยอะโอกาสมีเยอะโอกาสมีเยอะแต่อย่าปาดอกใส่ผม โดนว่ะโดนก่อนแล้วแล้วจ้วงโชว์ช้ำไปแล้วครับแต่ยังมีอันติอยู่สองอันแต่เขายังไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรซัดไปบล็อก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 แล้วสวนเตะไปโอ้โดน อย่าดิเขาเล่นมีดอะมีดมันแรงเลย มาครับผมไฟท์ที่สี่ระหว่างศึกของชาย <laughs> ชายชาตีทั้งสองกันดูนี่เราแค่โยกหลอกโยกหลอกไปเล่นไปหนึ่งทีต่อ combo ก็โยกไปรัวๆโอ้โหโดนกลับโดนกลับจังหวะนี้ต้อง parrying แล้วไม่ได้ก็โอ้โห เฮ้ย ผมว่าจังหวะนี้เราโอ้ <laughs> เขาโชว์ช่ำแล้วว่ะเขาโชว์ช่ำเขาโชว์ช่ำโชว์ช่ำอย่างนี้ต้อง parrying parrying ให้โอ้ให้ชุดแตกไป เลยเด็กอุ้ยไม่ได้โอ้โหไม่ได้โอ้โหโชว์ช่ำ <laughs> ไม่ให้ลุกกันเลย เฮ้ยอุ้ยโดนก่อนลำช่ำเปิด combo มาเปิด combo มาสวยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอย่าปล่อยให้ศัตรูลอยนวลต่อ combo ไปยาวๆครับผมเออผมเออ
หัวใจฉันยัง
เออ ชุด <laughs> นี่แหละชายชาตรีอ่ะชายชาตรีเขาต้องเล่นกันอีกอู้อู้โอ้โอ้ซัดหน้าซัดไป ซัดต่ออันติวืดไป <laughs> เฮ้ยยังโดนอยู่เอาดีครับผมเอ้ยจะบอกครับแล้ว parry ต่อโยกหลอกเฉยๆโยกหลอกเฉยๆซ้ำซ้ำซากซ้ำโอ้โหโอ้โหนี่หลบอย่างช่ำบอกเลยว่าหลบหลบอย่าง <laughs> หลบอย่างช่ำมาจุกจุกโอ้ยจุกไข่วะโอ้เจ็บกระบวนท่า โอ้ยังไม่ได้ใช้กระบวนท่าของโอ้โหช่ำช่ำจัดโอ้โหเดี๋ยว <laughs> Florentino โอ้ นี่สินะเขาเรียกว่าการต่อสู้ของชายชาตรีอือหือ เอาละครับผม ต่อกัน เรื่อยๆเลยซัดซัดโอ้ย ยังไม่ได้ใช้กระบวนท่าของชายชาตรีบล็อกก่อนบล็อกแล้วสวนสวนแล้ว parry ซัดเข้าไปจังหวะนี้ยดุบ ไม่ทันบล็อกบล็อกแล้วชายชาตรีไม่สำเร็จเล่นล่าง เล่นบน <laughs> เอ้ยจะโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้หลบนี้เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยต่อ combo แล้วต่อ combo แล้ว นั่นแน่ชายชาตรีไม่สำเร็จวะบล็อกก่อนบล็อกแล้วชายชา <laughs> ไม่เป็นไร parry เออ parry หลอกเป็นการ parry หลอกอะไรอันนี้โดนซัด อุ้ย เขาใช้ ulti วะ ลำระบำชาวเกาะลำแบบเงาะสนอใจโอ้โหใส่น้ำหลัง <laughs> กระบวนท่าของชายชาตรีสินะ เอาละ เอาละเราตั้งหลักก่อนเลือดเลือดเราจะหมด <laughs> จะหมุนอีกนานไหมเฮียแกจะเฮ้ยจะเฮ้ย กดผิด รำมาเป็นการกดดันแล้วให้เรา กระโดดลงไป เอาใหม่ครับผมเฮ้ยจะนี่ parry ไปดึง โอ้ย parry เจอเจอ combo สวนเอา parry แล้วซัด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 กันได้หมดกันได้หมดเราก็ parry ต่อ <laughs> โอ้ยแล้วก็ด่าเขายาว parry ต่ออีกทีแล้วยังสวนกันไปสวนกันมาสวนกันมาสวนกันไปเออ กันกันกันได้กันกันได้กันดีเตะไปสักสองทีเตะไปสักสามทีแล้วโยกหลอกอันไหนอันนี้ไม่หลอกอันนี้ของจริงแล้ว parry ต่อนานย้ำไปครับลุยซัดซัดหน้าแบบชายชาตรี <laughs> ซัดแบบชายชาตรีหล่อโอ้โหหล่อลื่นเขาเรียกว่าหล่อลื่นคุณผู้ชมโอ้โหโอ้ parry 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 ไม่แพ้แล้วไม่แพ้ <laughs> กิ่งกิ่งเป็นลูกขนุนตาเนี้ยเป็นตาของแกที่จะต้องล่วงลงไป เออเล่นล่างดีนัก ซัดไปจบซะ อืมกระบวนท่าของชายชาตรี เฮ้ยนี่เล่นก่อนได้เปรียบเฮ้ยโยกหลอกโยกหลอกโยกหลอกย้ำไปย้ำไปแล้วต่อ combo เอา parrying ต่อเอาโหโอ้ยอย่า เล่นตกอีกไหมไม่ตกไม่ตกไม่ตกอย่าไม่มีที่ให้เล่นแล้วชายชาตรีไม่มีที่ไม่มีที่ ล้างแค้นซะอือหือ เอาละครับทุกคนครั้งนี้เป็นศึกล้างตานะครับระหว่างฮิบาริกับอาญาที่ออก mage ล้วนนะครับผมเรียกว่าเป็น full damage เก่งเหลือเกินนะครับอาญาตัวนี้นะ patch นี้ผมก็สู้ไม่ไหวฮะเราต้องเอาฮิบาริที่เราต่อ combo อย่างช่ำที่สุดนะฮะมาโค่นเขานะครับผม มาดูกันครับว่าความโหดของอาญาใน patch นี้จะโหดขนาดไหนบล็อกก่อนแล้วหนึ่งทีเตะเข้าไปหนึ่งครั้งฟาดฟาดโหดบอโหดบอโหดยังไงก็เจอ คุณคิ คุณฮิเคียวไม่ได้บล็อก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 สู้บล็อกสู้แน่ตัวตัวนี้อย่างผิวอย่างผิวครับช่ำที่สุดแล้วเออกระบวนท่าชายชาตรีโอ้ยล้มโอ้ยล้ม parrying parrying ต่อโอ้โอ้ยเจ๊ อะไรเนี่ยกูตีมาตั้งนานตีแป๊บเดียวทำไมเลือดกูจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โห อย่างโกงเลย จี เอ็ม ไปปรับ patch ใหม่ ไปปรับใหม่ <laughs> ไปปรับใหม่เลยนะไปปรับเลยนะเออ โกงเกินครับ patch นี้ อะไรเราต่อ combo มาตั้งนานก็ตีสองสามทีตามเราทันแล้ว หลบอยู่ไกลๆก่อนแล้วก็ซัดนะโอ้โห โอ้โหขวานเปิดมาหมดอ๋อไม่ได้ออกแค่เวทเนี่ยออก ออก damage damage ล้วนด้วยเหรอเฮ้ยโดดเป็น <laughs> โดดเป็นจิ้งโจ้เลยขอโทษครับพี่ โอ้โหเล่นล่างเล่นบนเล่นล่างฟาดซัดละโอ้ไม่ทันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวครึ่งหลอดบ้า <laughs> เดี๋ยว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 โกงไปเตะนะเตะเตะต่อเตะรัว เตะเตะรัวเตะรัวโอ้ยเออเล่นบนเล่นล่างเล่นล่างเล่นบน parrying ไม่ติด parrying ไม่ติดโดนโอ้โหแรงเกินจริงๆฮะ patch นี้ มาต่อกัน โอ้ยกระบวนท่า ชายชาตรี ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้โอ้อยากใช้อยากใช้กระบวนท่าชายชาตรีต้อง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 เตะก่อนหนึ่งทีแล้วกระบวน <laughs> กระบวนท่าชายชาตรีฟาดผู้หญิงก็ไม่เว้นก็บอกโอ้โห เพราะมันโกงไงแล้ว โอ้โหเจอผิวเจอผิวหน่อยเจอผิวหน่อยโอ้โหไม่ <laughs> ต่อ combo ต่อ combo ต่อความยาวสาวความยืดโอ้โห เก่งเกินไป ได้เวลาล้างแค้นฮึจุบ บล็อกก่อนแล้วซัดอย่างอันนั้นกระบวนท่าชายชาตรีอีกแล้วฮึจุบหนีหนีเออเอาดีเอาดีเอาดีเอาไปก่อนหนึ่งทีฮึจุบจุบจุบ โยกหลอกทีแล้ว เล่นไป <laughs> เล่นกันดื้อๆแล้วก็โดนด้วยประเด็น <laughs> ติดด้วยครับผมจังหวะนี้ ฮิวเลือดให้เต็มซะเลยอ่า จะได้ perfect ไหม ฮึจุบโอ้จุบโอ้โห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 เล่นล่างดีกว่าโอ้ยโดนจับแล้ว โดดไปซัดกัน <laughs> โอ้โหอาญาแผ่นนี้ไม่ไหวจริงๆครับผมเอ้ย เล่นเลยเล่นเลย เล่นล่างต่อฮึจุบพิวพิวพิวโชว์พิวโชว์พิวฮึจุบเออแผลลิงไปแล้วเล่นล่างครับผม เออเก่งเหลือเกิน มาครับ Final Battle แล้วฮึจุบ เอ้ยล้มไปก่อนหนึ่งทีอย่างเท่เลยครับคุณพี่เคียวรังแกผู้หญิงได้เท่สุดๆเลยเออเตะซ้ำเล่นบนเล่นล่างเล่นล่าง parrying ต่อหลบมาหลบมาแล้ว <laughs> ก็ยังไม่พ้นกด ulti สู้แล้วจังหวะนี้บังไคไปเลยครับผม โอ้โหเจอสู้ <laughs> เขาบังไคสวนเว้ยเขาบังไคโอ้โหเล่นต่อบล็อกไม่อยู่แล้วหยุดไม่ได้แล้วเกินต้านจริงๆครับคนคนนี้อือหือซัดซัดต่อซัดต่อแล้วแล้ว parrying หลอก parrying หลอกแต่ไม่ <laughs> ไม่สำเร็จเลย parrying ไม่อยู่โกงเกินครับโกงเกินโกงเกินไปแล้วโกงเกินไปแล้วอืม เออ โอ้ยหาจังหวะหาจังหวะสวน โอ้โห ครั้งนี้เราต้องเอาจริงแล้วครับผมเพราะว่าอาญา <laughs> ป่าเถื่อนเกินไปแล้วโอ้ยช้าสุดช้ามต้องเตะนี่แล้วฟาดฟาดงวงฟาดงาฟาดงวงฟาดงาฟาดงาฟาดงวงโอ้เจ็บบล็อกต่อครับผมดูจุ๊บ หลบได้หลบได้แล้วเตะเตะแล้วเออฟาดฟาดแล้วโยกหลบโยกหลบเล่น <laughs> ลงท่าช้าไปหน่อยอ๋อ เรารู้แล้วเราต้องเราต้องโยก เราต้องเล่นอย่างนี้ฮะโยกแล้วเราก็เออเล่นเท้าเท้ามันเร็วเท้ามันเร็ว จุ๊บ เท้าเอออย่าง <laughs> เออต้องโยกละเท้าโยกละเท้า จุ๊บ โอ้จุ๊บกระบวนท่าชายชาตรี ชาตรีบอ <laughs> โอเคชนะไปก่อนหนึ่งแต้มครับจังหวะนี้เป็นจังหวะดีโยกหลบมาแล้วเล่นหลังกระบวนท่า ชายชาตรีบอมาดิ เอ้ยเล่นก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยบล็อกไม่สำเร็จชุดชุด <laughs> ชุดกระจุยแล้วครับผม เอาดิ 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 เอาดิยังไม่จบหรอกนะยังไม่จบหรอก parrying parrying ไม่สำเร็จไม่เป็นไรบล็อกก่อนแล้วโอ้โห เดี๋ยวตีไม่กี่ที <laughs> ตีไม่กี่ทีโอ้โห โอ้โหเจียนตายเอาเท้าไปกี่โอ้ย ทำไมก็ตีมาเสมอได้ล่ะเนี่ย โอ้โห แล้วเรากำลังซัด <laughs> โดนงัดอันติเข้าไปก่อนแล้ว โอ้ย มันเจ็บตรงนี้ที่อกข้างซ้าย <laughs> ยังบ่ตายยังหายใจได้แต่ทรมานเดี๋ยวเจ็บ โอ้ เอาคืนครับเล่นล่าง แล้วกระบวนท่า <laughs> ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ กระบวนท่าเจ้า อะไรอยู่ฝั่งนี้จ้า อยู่ฝั่งนี้แล้วจ้า โอ้ โอ้ย parrying parrying หลบ parrying หลบไม่พ้น parrying รัวๆ แล้ว แล้ว <laughs> กระโดดเป็น กระโดดเป็นกระต่ายเลย เออ เล่น เออ กระบวนท่าแรงมาก โอ้เจ็บ ที่เขาจะชนะ <laughs> เฮ้ยเจ้า โอ้ย เตะก่อน ไกลเกิน เอาอีกทีนึง เตะไปครับ ฟาด ฟาด โอ้โห <laughs> เฮ้ยเจ้าโจ นี่ โจ๊กคืออะไรวะ หิวเหรอ โอ้กดผิด โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วโว้ยบัง ไก เอาละครับ โอ้โห มีทั้งไกล มีทั้งไกล โกงเกินไปแล้ว โกงเกินไปแล้ว ซัด หน้าซะเลย ต่อคอมโบรัวๆจังหวะนี้ ตายไหม ยังไม่ตายแน่ผมว่า เออตายว่า เอาละศึกตัดสินครับผม ระหว่างฮิบริเคียวยะกับ support อาญา full เอ พี ก็ไม่ใช่นะ มีขวานมาด้วย <laughs> เออ final battle ครับครั้งนี้ ต้องเอาให้ชนะให้ได้ เมื่อกี้ผมงัดทุกอย่างสู้กับเขาไปหมดแล้ว โอ้ โอ้ย ไม่เหลือ <laughs> โอ้ย เตะไม่โดน อือฮึ งัดทุกอย่าง งัดทุกอย่างหมดแล้วแต่เขายังมีไงเราเล่นล่างเล่นบน เล่นบนล่าง เอาแล้ว parrying ต่อไหมโยกหลอกเฉยๆจ้า เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บโอ๊ยพลาดพลาด ต่อเตะ เตะก่อน เตะก่อน <laughs> กระบวนท่าชายชาตรีใช้ไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร เตะอย่างเดียว <laughs> เตะอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ซัดล่าง ซัดไม่โดนแล้วเจอ <laughs> เล่นของใหญ่มาหมดแล้วจุ๊บโอ้โห อย่า อย่าโยกสิพี่ โอ้โห ครึ่งหลอด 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 เจอครึ่งหลอดนะเตะ <laughs> โอ้จะ ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ โอ้ ต้องสู้ถึงจะชนะ ศึก ตัดสิน <laughs> กดอันแล้วเกาะแตกไงประเด็น โอ้ย ก็นั่นแหละครับผมสำหรับศึกตัดสิน ไม่มีใครเอาอาญา damage ลงนะครับ <laughs> ใครก็ได้ไปบอก จี เอ็ม นะครับ ปรับให้ที nerf อาญาทีนะครับผม โอเคครับ เป็นไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ถ้าเกิดอยากให้เห็นตัวอะไรออกมาสู้กันอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ขอบคุณทุกคนครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย